เปิดพิธีเรียกขวัญ ความเชื่อโบราณที่สืบทอดมาถึงวันนี้ เสียงบรรยายเปิดฉาก ในโลกที่เต็มไปด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ และการแพทย์ที่พัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้ง ชวนให้เราตั้งคำถามถึงคุณค่า และความหมายของความเชื่อโบราณที่สืบทอดกันมานานหลายชั่วอายุคน วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจโลกอันน่าพิศวงของพิธีเรียกขวัญ ซึ่งเป็นความเชื่อและปฏิบัติที่หยั่งรากลึกอยู่ในสังคมไทยมาอย่างยาวนาน ไม่เพียงแต่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม แต่ยังสะท้อนถึงภูมิปัญญาอันล้ำค่าของบรรพบุรุษที่เข้าใจถึงธรรมชาติของมนุษย์และจิตวิญญาณ พิธีเรียกขวัญนี้มิใช่เพียงแค่พิธีกรรมทางศาสนาหรือความเชื่อเหนือธรรมชาติเท่านั้น หากแต่เป็นภาพสะท้อนของความสัมพันธ์อันซับซ้อน ระหว่างกาย จิต และสังคม เป็นกลไกในการเยียวยา ฟื้นฟู และสร้างความเข้มแข็งให้กับบุคคลและชุมชน การเดินทางครั้งนี้จะพาคุณไปทำความเข้าใจถึงแก่นแท้ของพิธีเรียกขวัญ ตั้งแต่ประวัติความเป็นมา ความสำคัญ วัตถุประสงค์ ไปจนถึงรูปแบบและวิวัฒนาการที่ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย เราจะดำดิ่งลงไปในรายละเอียดที่น่าทึ่ง ไขปริศนาความหมายที่ซ่อนอยู่ และสำรวจมุมมองที่หลากหลาย เพื่อให้เห็นว่าทำไมพิธีเรียกขวัญจึงยังคงมีบทบาทสำคัญ และสืบทอดมาถึงปัจจุบัน เสียงบรรยายเปลี่ยนโทนเล็กน้อย ข้อมูลพื้นฐาน รากฐานแห่งความเชื่อ พิธีเรียกขวัญมีรากฐานมาจากความเชื่อเรื่องขวัญ ซึ่งเป็นแนวคิดที่ปรากฏในหลายวัฒนธรรมทั่วโลก แต่สำหรับสังคมไทย ความเชื่อเรื่องขวัญมีความเฉพาะเจาะจง และเป็นแก่นสารสำคัญ การทำความเข้าใจขวัญ คือกุญแจสำคัญในการไขความหมายของพิธีเรียกขวัญ โดยทั่วไปแล้ว ขวัญถูกนิยามว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นตัวแทนของชีวิต จิตใจ หรือพลังงานที่มองไม่เห็น ซึ่งสถิตอยู่ในร่างกายของมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เชื่อกันว่ามนุษย์มีขวัญหลายแห่ง บ้างก็ว่ามี 32 เล่ม บ้างก็ว่ามี 9 เล่ม ขึ้นอยู่กับสำนักคิดและความเชื่อของแต่ละท้องถิ่น แต่โดยรวมแล้ว ขวัญเปรียบเสมือนศูนย์รวมของบุญ วาสนา ชะตาชีวิต สติปัญญา อารมณ์ และความสามารถต่างๆ ความเชื่อนี้สะท้อนถึงโลกทัศน์ของคนโบราณ ที่มองว่าสรรพสิ่งมีพลังงานบางอย่างที่ค้ำจุนอยู่ทำให้มีชีวิตชีวา มีความรู้สึกนึกคิด และมีความเป็นตัวของตัวเอง เมื่อใดก็ตามที่ขวัญของบุคคลนั้นอาจพลัดหลง สูญเสีย หายไป หรือหนีออกจากร่าง ซึ่งมักเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจอย่างรุนแรง เช่น การเจ็บป่วยหนัก อุบัติเหตุ การเสียชีวิตของคนใกล้ชิด ความตกใจหวาดกลัวอย่างรุนแรง การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต หรือแม้กระทั่งการเดินทางไกล สถานการณ์เหล่านี้ล้วนเป็นเหตุให้ขวัญเกิดอาการไม่เป็นปกติ การที่ขวัญหายไปนี้จะส่งผลให้บุคคลผู้นั้นมีอาการผิดปกติ เช่น ซึมเศร้า หงอยเหงา อ่อนเพลีย ไม่มีกำลังวังชา เบื่ออาหาร ขาดสติ สมาธิสั้น หรืออาจมีอาการป่วยไข้ โดยหาสาเหตุทางกายภาพไม่พบ ในทางกลับกัน เมื่อขวัญกลับคืนสู่ร่างอย่างสมบูรณ์ บุคคลผู้นั้นก็จะกลับมามีชีวิตชีวา สดใส มีกำลังวังชา มีสติสัมปชัญญะครบถ้วน และสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างปกติสุข พิธีเรียกขวัญจึงถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหานี้ เป็นกระบวนการที่ใช้ในการตามหรือเชิญขวัญที่พลัดหลง ให้กลับคืนสู่ร่างของบุคคลนั้นๆ โดยอาศัยพิธีกรรมที่ประกอบด้วยการร่ายรำ การขับร้อง การใช้เครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ และการกล่าวคำอธิษฐานที่ศักดิ์สิทธิ์ โดยบุคคลที่ทำหน้าที่เป็นผู้ประกอบพิธี มักจะเป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ และได้รับความเคารพนับถือในชุมชน เช่น หมอธรรม หมอขวัญ หรือผู้มีอาวุโสทางจิตวิญญาณ ประวัติความเป็นมาของพิธีเรียกขวัญนั้น ยากจะระบุช่วงเวลาที่แน่นอน แต่เชื่อกันว่ามีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ควบคู่ไปกับการพัฒนาความเชื่อเรื่องขวัญในสังคมเกษตรกรรม ซึ่งมนุษย์มีความผูกพันกับธรรมชาติ และรับรู้ถึงพลังงานที่มองไม่เห็นได้มากกว่าในยุคปัจจุบัน ความเชื่อนี้จึงเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต และพัฒนามาอย่างต่อเนื่องในหลายภูมิภาคของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อีสาน ซึ่งยังคงรักษาขนบธรรมเนียมไว้ได้อย่างเข้มข้น แม้ว่าในปัจจุบัน พิธีเรียกขวัญอาจไม่ได้พบเห็นได้บ่อยครั้งเท่าในอดีต แต่ก็ยังคงมีอยู่ในบางชุมชน และมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เข้ากับบริบทของสังคมสมัยใหม่ เสียงบรรยายเปลี่ยนโทนเล็กน้อย การสำรวจรายละเอียดที่น่าทึ่งของพิธีเรียกขวัญ เมื่อเจาะลึกเข้าไปในรายละเอียด พิธีเรียกขวัญเป็นมากกว่าแค่การร่ายรำและสวดมนต์ แต่เป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและเปี่ยมไปด้วยสัญลักษณ์อันมีความหมาย เริ่มต้นด้วยการเตรียมการ ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างบรรยากาศแห่งความศักดิ์สิทธิ์และความเป็นสิริมงคล เครื่องเซ่นไหว้ที่ใช้มักประกอบด้วยสิ่งต่างๆ ที่สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ และความปรารถนาดีจากครอบครัวและเพื่อนฝูง บทสวดมักจะมีสำนวนที่ไพเราะ สละสลวย และเต็มไปด้วยความรู้สึก ขั้นตอนทั่วไปของพิธีเรียกขวัญ 1. การตั้งบายศรีและเตรียมเครื่องบูชา หมอขวัญจะทำการตั้งบายศรี วางเครื่องบูชาต่างๆ ไว้บนภาชนะที่เตรียมไว้ 2. การกล่าวเชิญเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หมอขวัญจะกล่าวเชิญเหล่าเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเจ้าที่เจ้าทาง ให้มาร่วมเป็นสักขีพยาน และอวยพรแก่ผู้ที่ถูกเรียกขวัญ 3. การสวดเรียกขวัญ หมอขวัญจะเริ่มสวดบทเรียกขวัญ โดยจะกล่าวถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่อาจทำให้ขวัญตกใจ หรือหนีหายไป พร้อมทั้งกล่าวเชิญชวนให้ขวัญกลับมา โดยใช้ถ้อยคำที่อ่อนโยน นุ่มนวล และเต็มไปด้วยความรัก 4. การผูกแขน เมื่อเชื่อว่าขวัญกลับมาแล้ว หมอขวัญหรือผู้ใหญ่ในพิธีจะทำการผูกแขนด้วยด้ายสีขาวหรือสีแดง โดยมีการรดน้ำมนต์ไปด้วย พร้อมกล่าวอวยพรให้เจ้าของขวัญมีความสุข ความเจริญ สุขภาพแข็งแรง และอยู่เย็นเป็นสุข การผูกแขนนี้มีความหมายถึงการยึดเหนี่ยวขวัญไว้กับตัว การเสริมสร้างกำลังใจ และการอวยพร 5. การมอบของขวัญและเลี้ยงอาหาร หลังจากเสร็จพิธี ผู้มาร่วมงานก็จะมอบของขวัญเล็กๆ น้อยๆ แก่เจ้าของขวัญ และร่วมรับประทานอาหารที่เตรียมไว้ เป็นการแสดงความยินดี และการเสริมสร้างความสามัคคี เหตุการณ์ที่มักมีการประกอบพิธีเรียกขวัญ 1. การเจ็บป่วย เมื่อมีคนป่วย การเรียกขวัญเป็นการช่วยเยียวยาทางจิตใจ ทำให้ผู้ป่วยรู้สึกดีขึ้น และมีกำลังใจในการต่อสู้กับโรคภัย 2. การประสบอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์น่ากลัว เหตุการณ์เหล่านี้อาจทำให้ขวัญตกใจและหนีหายไป การเรียกขวัญจะช่วยให้ขวัญกลับคืนมา เพื่อให้เจ้าของขวัญกลับมาเป็นปกติ 3. การเดินทางไกลหรือการย้ายถิ่นฐาน การจากบ้านเกิด หรือการเดินทางไปยังสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย อาจทำให้เกิดความกังวลหรือความกลัว การเรียกขวัญจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและขวัญกำลังใจ 4. การเกิดสำหรับเด็กแรกเกิด พิธีเรียกขวัญเป็นการต้อนรับสู่โลก และเป็นการเสริมสร้างขวัญให้แข็งแรง 5. การสูญเสียหรือความโศกเศร้า ในช่วงเวลาแห่งความสูญเสีย การเรียกขวัญเป็นการปลอบประโลมจิตใจ และช่วยให้ผู้ที่โศกเศร้าสามารถก้าวผ่านความยากลำบากไปได้ มุมมองต่างๆ ความหมายและนัยยะของพิธีเรียกขวัญในสังคมปัจจุบัน แม้ว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปมาก แต่พิธีเรียกขวัญยังคงมีบทบาทและความหมายในสังคมไทยในหลายแง่มุม 1. มิติทางจิตวิทยา จากมุมมองทางจิตวิทยา พิธีเรียกขวัญเปรียบเสมือนการบำบัดทางจิตใจ Psychological Therapy การได้เข้าร่วมพิธี การได้รับความรัก ความเอาใจใส่จากครอบครัวและคนรอบข้าง การได้ยินคำพูดปลอบประโลมและคำอวยพร ล้วนมีส่วนช่วยให้ผู้ที่ประสบปัญหาทางจิตใจ หรือมีภาวะซึมเศร้า รู้สึกดีขึ้น มีความหวัง และมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ เช่น การผีกแขน การมอบของขวัญ เป็นการสื่อสารทางอารมณ์ ที่ช่วยเยียวยาบาดแผลทางใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเสริมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวและชุมชน การที่คนในครอบครัวและเพื่อนบ้านมาร่วมพิธี แสดงถึงความรัก ความห่วงใย และการสนับสนุนซึ่งกันและกัน เป็นการตอกย้ำถึงความผูกพันทางสังคม และรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของบรรพบุรุษ การสืบทอดพิธีเรียกขวัญยังเป็นการส่งต่อคุณค่าทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คนรุ่นหลัง 3. มิติทางจิตวิญญาณ สำหรับผู้ที่ยังคงยึดมั่นในความเชื่อ พิธีเรียกขวัญเป็นการเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับสิ่งเหนือธรรมชาติ เป็นการขอพรและการได้รับความคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นการเติมเต็มในด้านจิตวิญญาณที่เทคโนโลยีไม่สามารถทดแทนได้ 4. การปรับเปลี่ยนตามยุคสมัย แม้พิธีเรียกขวัญจะมีรากฐานมาจากความเชื่อโบราณ แต่ก็มีการปรับเปลี่ยนและประยุกต์ให้เข้ากับบริบทของสังคมสมัยใหม่ เช่น ปัจจุบันเราอาจจะเห็นพิธีเรียกขวัญในรูปแบบที่กระชับขึ้น หรือมีผู้เข้าร่วมที่เป็นชาวต่างชาติที่สนใจในวัฒนธรรมไทยมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการนำแนวคิดของการเรียกขวัญไปปรับใช้ในการส่งเสริมสุขภาพจิต หรือการสร้างขวัญกำลังใจในองค์กรต่างๆ ข้อควรพิจารณา การให้คุณค่ากับพิธีเรียกขวัญในปัจจุบัน ควรอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจ และการยอมรับในความหลากหลายทางวัฒนธรรม การมองพิธีเรียกขวัญในฐานะที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่มีคุณค่า หรือในฐานะที่เป็นกลไกทางจิตวิทยาที่ส่งผลดีต่อผู้คน เป็นแนวทางที่สร้างสรรค์ และเป็นประโยชน์มากกว่าการยึดถือกับความเชื่อในรูปแบบเดิมๆอย่างสุดโต่ง บทสรุป การสืบทอดคุณค่าอันล้ำค่า พิธีเรียกขวัญเป็นมากกว่าเพียงแค่พิธีกรรม แต่คือกระจกสะท้อนความเชื่อ วิถีชีวิต และภูมิปัญญาของคนไทยในอดีต ก็สามารถส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายและจิตใจได้ การรับมือกับการสูญเสีย ในกรณีที่มีการสูญเสียเกิดขึ้น การทำพิธีเรียกขวัญอาจเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเยียวยาจิตใจของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ เพื่อเป็นการยอมรับการสูญเสียและการก้าวต่อไป 3. การปรับเปลี่ยนในยุคปัจจุบัน ในยุคที่วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิต การทำความเข้าใจพิธีเรียกขวัญอาจต้องอาศัยมุมมองที่เปิดกว้างขึ้น การผสมผสานความเชื่อและวิทยาศาสตร์ หลายครั้ง แพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ อาจมองว่าอาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นกับผู้ที่เชื่อว่าขวัญหายนั้น เกิดจากสาเหตุทางกายภาพหรือทางจิตใจที่สามารถรักษาได้ด้วยวิธีการทางการแพทย์ แต่ในขณะเดียวกัน การให้กำลังใจและการดูแลเอาใจใส่จากครอบครัว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพิธีเรียกขวัญ ก็เป็นปัจจัยสนับสนุนการรักษาที่สำคัญ การปรับรูปแบบพิธี ในปัจจุบัน พิธีเรียกขวัญอาจไม่ได้ถูกจัดขึ้นอย่างเคร่งครัดเหมือนในอดีต บางครอบครัวอาจปรับรูปแบบให้มีความเรียบง่ายขึ้น หรืออาจผสมผสานกับพิธีกรรมอื่น ๆ ที่มีความสำคัญต่อครอบครัว การใช้ในบริบทที่หลากหลาย นอกจากการเรียกขวัญเมื่อเจ็บป่วย หรือประสบอุบัติเหตุ พิธีเรียกขวัญยังถูกนำไปใช้ในโอกาสอื่น ๆ เช่น การสร้างขวัญกำลังใจให้กับนักกีฬา หรือบุคลากรในองค์กรที่กำลังเผชิญกับความท้าทาย 4. ขวัญในความหมายเชิงเปรียบเทียบ แม้ในปัจจุบัน แนวคิดเรื่องขวัญอาจไม่ได้ถูกตีความอย่างตรงไปตรงมาในแง่ของวิญญาณที่พลัดหลงเสมอไป แต่คำว่าขวัญยังคงถูกนำมาใช้ในความหมายเชิงเปรียบเทียบ เพื่อสื่อถึงสิ่งที่เป็นศูนย์รวมแห่งกำลังใจ พลังชีวิต และความภาคภูมิใจ เช่น ขวัญกำลังใจ เสียขวัญ ได้ขวัญ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแนวคิดพื้นฐานของขวัญยังคงฝังรากอยู่ในภาษาและความคิดของคนไทย บทสรุป สิ่งที่ได้เรียนรู้และความสำคัญของพิธีเรียกขวัญ การเดินทางเข้าสู่โลกของพิธีเรียกขวัญในครั้งนี้ทำให้เราได้เห็นถึงความลึกซึ้งและความหลากหลายของความเชื่อโบราณที่ยังคงมีชีวิตชีวาอยู่ แม้จะผ่านกาลเวลามานับร้อยนับพันปี เราได้เรียนรู้ว่า ขวัญไม่ได้เป็นเพียงแค่แนวคิดทางนามธรรม แต่เป็นสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงความเปราะบางของมนุษย์ ต่อพลังของธรรมชาติ และความไม่แน่นอนของชีวิต พิธีเรียกขวัญจึงเป็นภูมิปัญญาที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อรับมือกับความกลัว ความไม่รู้ และความสูญเสีย ความสำคัญของพิธีเรียกขวัญนั้นมิได้อยู่ที่การพิสูจน์การมีอยู่ของขวัญในเชิงวัตถุวิสัย แต่อยู่ที่ผลลัพธ์ทางสังคม จิตใจ และวัฒนธรรมที่เกิดขึ้น การเชื่อมโยงผู้คน พิธีนี้เป็นเสมือนสะพานที่เชื่อมโยงผู้คนในครอบครัวและชุมชนเข้าไว้ด้วยกัน สร้างความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่ง การดูแลเอาใจใส่ และการแบ่งปันประสบการณ์ การเยียวยาจิตใจ เป็นนกลไกทางจิตใจที่ช่วยบรรเทาความทุกข์ ความวิตกกังวล และเสริมสร้างกำลังใจให้กับผู้ที่กำลังประสบปัญหา การรักษาวัฒนธรรม เป็นเครื่องมือสำคัญในการสืบทอดประเพณี ภูมิปัญญา และค่านิยมที่ดีงามของบรรพบุรุษ การปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย พิธีเรียกขวัญได้แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นของวัฒนธรรม ที่สามารถปรับรูปแบบและความหมายให้สอดคล้องกับบริบทของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป แม้ในโลกที่เต็มไปด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การทำความเข้าใจและเห็นคุณค่าของพิธีเรียกขวัญก็ยังคงเป็นสิ่งสำคัญ การที่เราจะมองพิธีนี้อย่างไรนั้นขึ้นอยู่กับมุมมองและการตีความของแต่ละบุคคล แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ พิธีเรียกขวัญได้หล่อหลอมจิตใจของผู้คนในสังคมไทยมาอย่างยาวนาน และยังคงเป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่น่าภาคภูมิใจ ดังนั้น การเรียกขวัญจึงไม่ใช่เพียงแค่การร่ายมนต์หรือกล่าวบทสวดเท่านั้น หากแต่เป็นการเชื้อเชิญให้ขวัญ ซึ่งอาจหมายถึงพลังชีวิต ความมั่นคงทางจิตใจ และความสุข ได้กลับคืนสู่การดำรงอยู่ ให้เรามีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป และเผชิญหน้ากับทุกสิ่งได้อย่างเข้มแข็ง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสารคดีของเราในวันนี้ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ